ไม่ยื้อ
ลูกพ่อ
พี่พ่อ
พ่ออะไร ลูกพ่อพ่อชื่ออะไรลูก
แต่พ่อเอง
พ่ออะไร พ่ออะไรลูก
ไปไปไปบายบายไปใจว่า
อ้าวว่ามาได้ใส่อีกอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าว่าอุ้ยจังไหนจะมาได้เร็วเหรอเนาะ
นี่
ได้เร็วฮะว่า เฮ้ โดนเขาจะเรียนเขามาหาก่อน อุ้ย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 แล้วเห็นแล้วรอบหนึ่ง ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เป็นคนสวยเป็นอะไรนะพูดก่อนสิเป็นคนสวยสวยไหม สวยไหม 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 น่ารักไหมน่ารักฉุดๆหรืออะไรนะลูกพูดหน่อยสิโอ๊ย เออ โอ้ยเจ็บเลย
ไม่ โอ้ย อยากกินมัม
โอ้
อยากกินมัม
ฮะ
อยากกินมัม
แอปเปิลค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเนี่ย
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยโอ้ส้มส้มส้ม
อืม อืม
กล้วยกล้วยกล้วย
อืม
แอปเปิลมะละกอส้มกล้วย
อืมกล้วย แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่ใช่แม่ไปเอง
แม่พลอยเอง ลูกเพชรแม่พลอยเหรอ เล่นอันเล่นเล่นละครกันนะ
แม่
เล่นละคร เล่นละครกันเจ้ามึง เล่นละครอ่ะทีนี้แม่แม่กับลูกเลยมันพลอยเป็นแม่เหรอลูก น้องน้องเพชรเป็นลูกเหรอ เออลูกร้องแม่แม่ลูกร้องลูกร้องลูกร้องแม่ลูกร้องไปลูกร้องเป็นไงลูกลูกปวดท้องไหมเนี่ย ลูกปวดท้องไหมดูสิ
กินหมด
อย่ากดของแม่นะมันไม่ใช่ติ๊กตอกนะ เลื่อนอย่างเดียว
มันไม่กิน
สวย
อ้าวมามาดู ดูโต๊ะแล้วมามาดูโต๊ะแล้ว
เอาหนูโต๊ะแล้วอยู่ใต้โต๊ะแล้วหนูทิ้งเข้าไปทำไมลูก
ขอโทษ
หนูขอโทษ
พ่อหนูได้ใจ
จ้าไม่เป็นไรค่ะถ้าหนู
เขาผิดค่ะ
จ้าหนูรับผิดใช่ไหม
หนูรับผิด
หนูรับผิดค่ะ
หนูหิวน้ำ
หนูหิวน้ำแล้วหนูอะไรอีกลูก
หนูอยากกินน้ำ
หนูอยากกินนะหนูอยากไปไหน
ไปกับพี่เล่น
หนูอยากไปเซเว่นไปกับ
ทำไม
ไป ไปทำไม อยากไปโล
ทำไมทำไม
อยากไปบิ๊ก
ไม่พอ
ซี อยากไปกินไก่ เค เอฟ อะไรน่ะ
จะตับ
เออจะตับ
มาเล่น
จะตับ
จะตับ
จะตับเหรอเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ไม่เหลือ
เพชรเพชรเพชรดูแม่เธอเพชรดูแม่แม่เธอมีอะไรเออโอ้โหลูกกับแม่
ไอ้ ติ๊กเกอร์
เออ
ไม่ใช่
แล้วอะไรล่ะคะ
เจ๊เนี่ย
ดูออกได้ไหมเอ้ยหยุดหยุดหยุดเอาออกทางนี้เอาออกทางนี้ออกมานั่นแหละเฮ้ยแอปเปิ้ลยายดูสิ
ตักกี้ตักกี้แล้วจะไปยัง
อือเปรี้ยวจัง
ตักกี้กินค่ะ
อืม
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 จะกินมันมันจริงอืมอืม
อ่าเผ็ดเผ็ดปลาร้าสิว่าสมว้าสม
อืม อืม
โอ้